สวัสดีค่ะพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำของแม่อังคนางค์ คุณไชยนะคะ บ่ว่าเป็นเมืองไทยหรือว่า สปป.ลาวนะคะ ทั่วโลกนะคะ มื้อนี้แม่อังคนางค์อยู่บ้านนะคะ ปิ้งเป็ดสุดาวันแม่นบ่ ของป้าอุ้ยนี่ก็คือป้าอุ้ยเนาะค่ะ ป้าอุ้ย <laughs> เพิ่นเคยไปบ้านแม่อังคนางค์แล้วอยู่เมืองไทยนะคะ เคยไปเยี่ยมไปยามกันนะคะ พร้อมญาติพี่น้องเฮาเนาะค่ะ แม่อังคนางค์มาแต่วันที่ 20 นะคะ บ่สำบายค่ะ มารักษา นี่เอจันทรน้องสาวนี่ล่ะ เพิ่นพาไปอาบน้ำ ไปรดอิหยังก่อน
รดน้ำมนต์
รดอิหยังก่อน เขาเอิ้นหยังของเขาเอิ้น
สูตร
รดน้ำ สูตรรดน้ำ ว่าซั่นนะ พอดีว่าสิเมือแต่เมื่อวาน ป้าอุ้ยก็เลยว่าอยากสู่ข้าวเล้าขวัญให้แม่อังคนางค์ค่ะ เพราะว่าสิให้อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ ฮักแพงกันค่ะ ถือว่าดีใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่เวียงจันทน์ สปป.ลาว ที่ปิ้งเป็ด
สุดาวัน
สุดาวันเนาะค่ะ ของป้าอุ้ยนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเฮาที่ให้ความดูแลกับป้าอุ้ยคือกัน ขอบคุณ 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 ขอบใจหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องชาวไทยของเฮาคือกัน เบิ่งแม่อังคนางค์แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แม่อังคนางค์ OFFICIAL ด้วยค่ะ มื้อนี้เรียบร้อยแล้วก็สิไปสู่ขวัญพ่อพราหมณ์ก็มาคือกัน บ้านเฮาเอิ้นพ่อพราหมณ์ บ้านนี้เอิ้นว่าจั่งใด
หมอพร
หมอพร หมอพรค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิฮอดเวลาแล้วก็สิได้สู่ข้าวเล้าขวัญนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ
Two, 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 two.
เอาหยังไว้ใส่มันก็เสียหลายเอ้ย สิเฮ็ดจั่งใด เอาของแม่เจ้าเส้นหนึ่งเด้อล่ะ
ได้ ได้
ได้ เออ เอาอันนั้นใส่
ขวัญวันนอนให้มาอยู่เนื้ออยู่กาย ไปทางใดมาทางใดก็ให้มีแต่ความปลอดภัย สวัสดิภาพทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะ ตั้งอกตั้งใจเด้อ บัดนี้เด้อ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ยันทุตตา ທັງສອນລອນສາຍລາຍ ມີທາງຝ້າຍຜູກແຂນແຫວນໃສ່ກ້ອຍປາດນ້ອຍ ສ້ອຍສັງວານຫຼາຍຫຼາຍເຫຼືອມາ ສັບພະພາກທຸກສິ່ງທຸກອັນ ມີທັງຜູ້ພັນ ແລະ ໝາກຈິກເປົ່າ ແຕ່ນີບເດົາດາ ມາລາຫອມຫ່ວງເຮົາເຫຼົ່າຂອງແກ້ວ ແລະໃສ່ຜ້າຂວັນສວນກັນມາມ່ວນເຕົ້າເຂົ້າຕົ້ມກ້ວຍລະໃບສີ ມີທັງໄຂ່ໜ່ວຍດີກຽງກອດແຕ່ງສອບແລ້ວບໍ່ລະບວນ ແລ້ວຈຶ່ງຍໍພາຂວັນມາຕັ້ງໄວ້ຖ້າຜູກແຂນ ແຕ່ງຕາມແຜນໂບລານ ແຕ່ເກົ່າຂອງຜູ້ເຖົ້າພີ່ນ້ອງວົງສາ ວ່າໃຫ້ຂ້ອຍມາເປັນພາມ ເພື່ອເອົາຄວາມດີຄວາມງາມ ມາຮຽກຮ້ອງເອົາຂວັນ ວ່າມາເຢີຂວັນເອີຍ.
ມາຢູ່ເໜືອຢູ່ຄີງເດີ.
ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ສາດາ ໝໍເຖົ້າເພິ່ນວ່າວັນດີວັນດີເຕຍໝົດຕາໂສກລິດຕິໂຍ ອຸຕານັງອາດຄູນຂວັນ ຄູນຂວັນຂຶ້ນສະເໝີຈອມຜາສາດ ຄູນຂວັນຂຶ້ນສະເໝີທາດສີຈັນ ໝົດແລ້ວທໍລະຍໍ ພາຂວັນຂຶ້ນມັນບໍ່ມີແມ່ນ ໝົດແລ້ວທໍລະຍໍ ພາຂວັນຂຶ້ນມັນບໍ່ມີໄດ້ ຂ້ອຍຈຶ່ງ